ปีนี้ฉลองครบรอบ 20 ปีของหนังเจมส์บอนด์ตอน Die Another Day นะครับ เป็นตอนสุดท้ายที่เพียร์ส บรอสแนนมารับบทเป็นเจมส์บอนด์แล้วทิ้งท้ายได้อย่างสวยงาม มาว่ากันถึงกฎของบอนด์ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับ กฎข้อที่ 3 ของบอนด์คือ Bond's Girl ผู้หญิงของบอนด์สมัยก่อนผู้หญิงของบอนด์นี่ต้องเซ็กซี่ สวยอย่างเดียวพอแล้ว แต่สมัยหลังๆ Bond's Girl ต้องทั้งสวยแล้วก็ฉลาดด้วยต้องช่วยเจมส์บอนด์ด้วย ในตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเขาดึงเอาแฮร์รี่แบร์รี่นะครับดาราสาวชาวอเมริกันมารับบทเป็น CIA ที่จะมาเป็นคู่ร่วมมือกับเจมส์บอนด์เธอเปิดตัวด้วยชุดบิกินี่สีส้มที่ฮาวาน่าประเทศคิวบา ขนาดบอนด์เห็นยังต้องแบบอ้าปากค้าง jaw drop ไปเลย ฮะ สวยงามตะลึงจริงๆ เธอรับบทเป็นจิงส์นะครับ เปิดตัวในนาทีที่ 36 และในนาทีที่ 50 เปิดตัวผู้หญิงบอนด์อีกคนหนึ่ง เป็นสายลับที่แฝงตัวไปทำงานกับผู้ร้าย อยู่หน่วยสังกัดเดียวกับเจมส์บอนด์เธอคือโรสมุนด์ไพค์โอ้โห แจ้งเกิดจากเรื่องนี้นะครับ หลายคนดูแล้วติดใจความงามแล้วก็ความน่ารักของโรสมุนด์ไพค์น่ารักอย่างเดียวไม่พอร้ายด้วยนะครับ กฎข้อที่ 4 คือ gadget ของเล่นของเจมส์บอนด์ต้องไม่มากและก็ไม่น้อยเกินไป แต่ละอันช่วยชีวิตเจมส์บอนด์ได้ในยามคับขัน ในหนังเรื่องนี้มี 3 gadget ที่สำคัญ อันแรกคือนาฬิกาสำหรับบอนด์ที่เพียร์สบรอสแนนรับบท นาฬิกาต้องเป็นโอเมกาและก็สามารถปล่อยเลเซอร์ได้เมื่อกดเม็ดมะยมช่วยเหลือชีวิตบอนด์มาตั้งแต่ตอน Golden Eye ตอนแรกที่เพียร์สบรอสแนนรับบทนี้ gadget ที่ 2 หรูเลิศแอสตันมาตินรถหรูที่ล่องหนได้ช่วยชีวิตบอนด์ด้วยในตอนท้ายๆเรื่อง และ gadget อันที่ 3 ใครจะไปคิดว่าแหวนวงหนึ่งที่เจมส์บอนด์สวมใส่อยู่นั้น ช่วยเหลือยามคับขันได้ เพราะแหวนตัวนี้มีพลังอำนาจทำลายกระจกให้แตกละเอียดได้เลย เอาไปแปะบนกระจกแล้วก็หมุนแหวนปึ้ง ระเบิดจึ้งกระจกแตกเรียบเจมส์บอนด์หนีรอด นี่แหละช่วยชีวิตบอนด์ทั้ง 3 gadget เลยนะครับ ในคลิปต่อไปมาว่ากันอีก 2 กฎของบอนด์ Bond's Rule โดยอาจารย์โต้งติดตามกันนะครับ